คนรอบข้างของเขาเนี่ยรับรู้แล้วนะคะว่าตัวเขาเนี่ยมีคุณเป็นคนคุยหรือว่ามีคุณเป็นคนคบนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะนี่อาจจะเป็นคำทำนายของคุณก็ได้คุณหยุดดูก่อนนะคะก่อนที่จะมาฟังคำทำนายฝากกดติดตามกดหัวใจกันไว้ด้วยนะคะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยอะดูความรู้สึกของคุณกันนะคะว่าไพ่ห้าเหรียญนะไพ่ The Lover ค่ะแล้วก็ไพ่สามดาบนะคะอ่าเป็นความรู้สึกที่อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับตัวคุณนะคะสถานการณ์ไพ่กองนี้อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้เปิดเผยหรือว่าเป็นคนที่อ่ายังรู้กันแค่สองคนหรือว่าเป็นฝั่งคุณซะมากกว่าที่รู้ถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้เขายังไม่ได้มีการเปิดตัวคุณหรือว่ายังไม่ได้มีการพาคุณไปรู้จักคนรอบข้างของเขาเลยนะคะเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่รู้กันอยู่แค่สองคนแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยบางทีเราก็อยากจะต้องการความชัดเจนเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะไปเร่งรัดอะไรมากมายจนบางทีรู้สึกว่าเขาอาจจะยังมีตัวเลือกอยู่มั้งหรือว่าเขาก็คงยังไม่ได้คิดว่าเราใช่ที่สุดสำหรับเขาคุณก็ไม่ได้เร่งรัดนะคุณก็เหมือนกับว่าคุยกันไปเรื่อยๆแต่ถามว่าในใจลึกๆอยากชัดเจนไหมแน่นอนอยากชัดเจนทุกคนอยากชัดเจนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเขายังไม่ได้เป็นคนเอ่ยปากหรือว่าเขายังไม่ได้มี action อะไรตัวคุณก็รู้สึกว่าไม่ไม่ได้อยากจะไปกดดันอะไรเขามากมายก็คุยกันไปก่อนสถานะเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขากันดีกว่าว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะลองนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะลองมองที่น้องไพ่กองนี้นะคะลองให้น้องไพ่กองนี้ช่วยสื่อพลังงานและความรู้สึกของเขากันว่าตอนนี้อืมเขาคิดยังไงนะ ไพ่สามเหรียญนะคะอ่าแล้วก็ไพ่สองไม้นะคะ ไพ่สี่ถ้วยค่ะแล้วก็ไพ่สเตรงนะคะเอาจริงๆเขาก็รู้สึกดีกับคุณนี่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ใช่เขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามามันอาจจะมีความรู้สึกลังเลแต่ไพ่บอกว่าเนี่ยเพื่อนหรือคนรอบข้างคนใกล้ชิดของเขาก็รู้แล้วนี่ว่าเขาแบบเหมือนคบคุณอยู่หรือว่าคุยกับคุณอยู่มันอาจจะไม่ใช่เป็นการที่แบบว่าเอ้ยไปป่าวประกาศว่าฉันคุยกับคนนี้มันไม่ใช่นะแต่เหมือนเวลาเขาคุยโทรศัพท์กับคุณหรือเขาคุยแชทคุยอะไรแล้วในขณะที่เขาอยู่กับคนรอบข้างเขาอะ คือเขาก็ไม่ได้ปกปิดว่าเขาคุยกับใครอะเขาก็บอกทุกคนนะว่าเขาคุยกับคุณอยู่ตอนนี้เขาไม่ได้มีตัวเลือกในความสัมพันธ์มากมายอาจจะเป็นตัวเลือกเก่าๆที่ยังมีการคุยหรือทักทายกันอยู่บ้างแต่ไม่ได้มีใครที่เขารู้สึกแบบคุณนะหรือว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่มันมากมายเท่ากับเท่ากับคุณน่ะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะกลัวกับการที่จะเปิดเผยตัวคุณนะแต่เขาแค่รู้สึกว่า ยังไม่มีเวลายังไม่มีโอกาสหรือว่ายังไม่รู้จะเอาไปเปิดในในยังไงแล้วอีกอย่างนึงตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเขินแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาแซวเขาอะไรแบบนี้ด้วยเขาเคยพาหลายๆคนก่อนหน้านี้ไปเปิดตัวแล้วพอเนี่ยมันเสียใจอ่ะมันอกหักผิดหวังขึ้นมาเนี่ย ก็หลายๆคนอ่ะคนรอบข้างเขาก็ถามว่าเอาแล้วคนนั้นล่ะคนนี้ล่ะอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่มั่นใจจริงๆไม่อยากจะตอบคำถามกับคนรอบข้างจริงๆแต่วันนี้บอกได้เลยว่าเขาไม่ได้ปกปิดนะหรือว่าเขาไม่ได้ว่าเฮ้ยไม่อยากเปิดเผยตัวคุณนะ